บอกเลยนะคะว่าไมล์น้อยเพียงหลักหมื่นกิโล และได้ออปชั่นแบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นกล้องมองหลัง navigator และเบาะหนังปรับไฟฟ้า เดี๋ยวเราไปชม รถกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้รุ่นยกสูงตัวท็อป Toyota REVO Double Cab สองจุดสี่ G PRERUNNER ปี สองพันสิบแปด บอกเลยนะคะว่าไมล์น้อยเพียงหลักหมื่นกิโล และได้ออปชั่นแบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นกล้องมองหลัง navigator และเบาะหนังปรับไฟฟ้า เดี๋ยวเราไปชมออปชั่นและรอบคันของ Toyota REVO คันนี้กันเลยค่ะ เราไปชมดีไซน์ด้านหน้าของ Toyota REVO รุ่นท็อปคันนี้กันเลยค่ะ ด้านหน้าของเขานะคะจะได้เป็นหน้า Rocco แล้ว บอกเลยว่าหล่อมากๆเลย ไฟนะคะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี Daytime Running Light ไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนะคะ และด้านหน้าบอกเลยว่าหล่อจริงๆนะคะ นี่เลยกระจังหน้าโครเมียมชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ตัดด้วย และโลโก้ Toyota แบบเด่นชัดมากๆเลยค่ะ REVO รุ่นนี้นะคะได้เป็นรถกระบะรุ่นยกสูง สี่ ประตู บอกเลยว่าขึ้นลงสะดวกสบายมากๆ บันไดข้างแทบไม่มีริ้วรอย นี่เลยนะคะ โอ้โห สะดวกสบายจริงๆเลยค่ะ โอ้โห ตอนนี้นะคะเราได้มานั่งภายในรถ Toyota REVO คันนี้กันแล้วค่ะ บอกเลยนะคะว่าวิสัยทัศน์การมองดีงามมากๆเลย พวงมาลัยของเขานะคะได้แบบมัลติฟังก์ชันค่ะ สามารถรับสายวางสายสั่งการด้วยเสียงจากพวงมาลัยได้ และพวงมาลัยหุ้มหนังอย่างดี ไม่มีริ้วรอยการถลอกเลยนะคะ เบาะหนังนะคะเราบอกเลยว่าแน่นมากๆ ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ สุดยอดไปเลยสำหรับคอนโซลกลางของเขานะคะ ดีไซน์สวยค่ะ ได้เป็นหน้าจอระบบสัมผัส ไม่ว่าจะเป็นวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ กล้องถอยหลัง Navigator ให้มาครบเลยค่ะ แอร์ของเขาก็ได้เป็นแอร์แบบออโต้แล้วนะคะ เกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะคันนี้ แถมยังมีปุ่ม Econ Mode Power Mode ให้ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราได้มานั่งเบาะแถวสองของ Toyota REVO สิบตัวคันนี้แล้วนะคะ บอกเลยนะคะ ตอนนั่งเนี่ยเหมือนได้นั่ง Fortuner ยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ กว้างมากๆ แล้วก็นั่งสบายมากๆ เบาะของเขานะคะใช้งานน้อยจริงๆเลย และมีที่พักแขนให้ด้วยนะคะ มีที่วางแก้วน้ำให้ถึงสองจุดเลย และคนด้านหลังนะคะไม่ต้องกลัวร้อน มีแอร์แยกแถวหลังให้ด้วยค่ะ สำหรับดีไซน์ด้านท้ายของ Toyota REVO รุ่นยกสูงคันนี้นะคะ นี่เลยได้ไฟเบรกดวงที่สามมาด้วย และมือจับนะคะได้เป็นแบบโครเมียม ริ้วรอยการใช้งานน้อยมากๆเลยค่ะ แม็กไลเนอร์ของเขานะคะบอกเลยว่าบรรทุกหนักไม่มีแน่นอนค่ะ ริ้วรอยการใช้งานน้อยเลยทีเดียวค่ะ สำหรับภายในห้องเครื่องของ Toyota REVO คันนี้นะคะ เปิดมานะคะบอกเลยว่าสะอาดมากๆเลยค่ะ ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบน้ำมันเยิ้ม เม็ด คิว ซี ต่างๆนะคะ อยู่ครบทุกจุดค่ะ และน็อตฝากระโปรงนะคะเดิมๆจากโรงงานไม่มีรอยแกะขยับแน่นอน ไล่ขึ้นมาบนฝากระโปรงนะคะ ซีลยางตรงนี้เดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงาม สติกเกอร์ต่างๆนะคะ ข้อควรระวังอยู่ครบเลยทีเดียวค่ะสำหรับคานด้านหน้านะคะยังบอกเลยว่าริ้วรอยการใช้งานเห็นได้ชัดเลยว่ารถคันนี้เดิมๆไม่มีการเปลี่ยนมาแน่นอนเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถ Toyota REVO สิบประตูเกียร์ออโต้คันนี้บอกเลยนะคะว่าเป็นรุ่นท็อปและแถมใช้งานน้อยไม่หลักหมื่นกิโล ราคาเบาๆมากๆเลยนะคะ ราคาวันนี้ ที อาร์ คาร์ขอจัดโปรโมชั่นราคาสุดพิเศษเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจกำลังมองหารถกระบะดีๆไว้ใช้งานสักคันนะคะ แนะนำ Toyota REVO คันนี้เลยนะคะ สนใจแล้วสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ สาม สาม เจ็ด เจ็ด สี่ ค่ะ หรืออีกหนึ่งเบอร์นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า แปด แปด เก้า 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 หรือทักมาที่เพจ Facebook นะคะ รถมือสอง ที อาร์ คา ไลน์ แอด แอท ที อาร์ คา ค่ะ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลากันก่อนค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย